และหลังจากที่มีคนพูดถึงเรื่องราวของเพลงเด็กและตำนานที่น่ากลัวของมัน ซึ่งเคยมีการเล่าไปแล้วในรายการมาฟังสตอรี่ถึง 2 ภาคด้วยกัน แต่เรื่องราวมันยังไม่จบลงแค่นั้นครับ เพราะวันนี้นิกมีอีก 3 บทเพลงเด็กกับตำนานที่น่ากลัวของมัน มาเล่าให้กับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆฟังในรายการ มาฟังสตอรี่ครับ สวัสดีเพื่อนๆ แล้วก็น้องๆ ทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth แล้วก็รายการมาฟังสตอรี่ครับอยู่กับผมนิกกี้เช่นเคยครับผมรายการมาฟังสตอรี่เป็นรายการที่พูดถึงเรื่องราวของความลึกลับ ความน่าสะพรึงกลัว แล้วก็ตำนานต่างๆ จากทั่วทุกมุมโลก ซึ่งถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่หลงใหลในเรื่องราวของความลึกลับ แล้วก็ความน่าสะพรึงกลัว ห้ามพลาดที่จะกดติดตามช่องนิกกี้เม้าท์นะครับแล้วก็ที่สำคัญเปิดการแจ้งเตือนด้วยการกดกระดิ่ง เวลาที่มีการอัปเดตคลิปในครั้งต่อไปเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดครับเพราะว่านิกกี้เม้าท์อัปเดตคลิปอาทิตย์ละ 3 คลิปครับผม อย่าลืมสโลแกนของเราครับ ชาวนิกกี้เม้าท์ฮะ สิ่งต่างๆบนรอบตัวเรานี้นั้นมีด้านมืดครับ แล้วนิกก็เชื่อว่าด้านมืดคือด้านที่สนุกครับ กับเรื่องราวของวันนี้ครับเป็นเรื่องที่เพื่อนๆแล้วก็น้องๆขอกันมามากที่สุดหัวข้อหนึ่งเลยครับจริงๆแล้วมันเป็นหัวข้อที่ถูกขอมามากที่สุดครับกับเรื่องราวของบทเพลงเด็กแล้วก็ตำนานที่น่าสยองขวัญของมันครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าบทเพลงที่เราใช้กล่อมเด็ก หรือว่าบทเพลงสำหรับเด็กที่เด็กร้องเล่นกันเนี่ยมันจะมีตำนานที่น่าสยองขวัญเป็นเบื้องหลังซ่อนอยู่ครับต้องขอบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยนิกเคยเล่าไปแล้วถึง2ครั้งด้วยกันครับครั้งละ3เพลง ซึ่งถ้าหากว่าเพื่อนๆหรือว่าน้องๆคนไหนเนี่ยที่เคยเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็สนใจในเรื่องราวแบบนี้ สามารถกดลิงก์ด้านล่างเพื่อไปติดตามดูได้ใน2ภาคที่แล้วมานะครับแต่สำหรับในวันนี้เพื่ออรรถรสในการรับชมนิกขอให้เพื่อนๆแล้วก็น้องๆปิดไฟในห้องครับแล้วก็นั่งฟังเรื่องราวต่อไปนี้เพราะนิกบอกเลยว่า3เพลงนี้ไม่ธรรมดาจริงๆครับแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะขอให้น้องๆช่วยกันทำนะครับนั่นก็คือการกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ครับเพราะว่าการกดไลค์ของน้องช่วยนิกได้มากเลยครับโอเคนิกเชื่อว่าตอนนี้หลายคนคงจะพร้อมแล้วก็อยากจะรู้จักกับ3เพลงที่นิกจะนำมาเล่าให้กับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆฟังแล้วนะครับถ้าหากว่าพร้อมแล้วก็เชิญไปรับชมแล้วก็รับฟังได้เลยครับ There was a crooked man, and he went a crooked mile. He found a crooked sixpence against a crooked mile. He bought a crooked cat which caught a crooked mouse, and they all lived together in a little crooked house. นี่คือเนื้อเพลงกล่อมเด็กโบราณที่มีชื่อว่า Crooked Man ครับ เพลงกล่อมเด็กนี้ได้รับการระบุว่ามันเป็นที่นิยมมากในช่วงต้นศตวรรษที่ 18 ถึงศตวรรษที่ 20 และมันก็ถูกเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์ของอังกฤษครับ โดยเฉพาะในช่วงเวลาการครองราชย์ของสจวตคิงชาลที่ 1 แห่งสกอตแลนด์แล้วก็อังกฤษครับ เนื้อเพลงนี้แปลได้ว่า ชายตัวคดบิดเบี้ยวเดินไปตามทางที่คดเคี้ยว เขาพบกับเหรียญ6เพนนีที่บิดเบี้ยว เขาซื้อแมวตัวคดเคี้ยวแล้วมันก็จับหนูตัวคดเบี้ยว และเขาทั้งหมดก็อาศัยอยู่รวมกันในบ้านเล็กๆที่คดเคี้ยว การตีความโดยทั่วไปของเพลงนี้นั้นอ้างถึงประวัติศาสตร์ของอังกฤษครับ ชายคดเคี้ยวในบทเพลงนั้นคือชายคดโกงที่มีชื่อว่านายพลอเล็กซานเดอร์เลสลีชาวสกอตผู้ที่ลงนามในสนธิสัญญาเพื่อรักษาอิสรภาพทางศาสนาแล้วก็การเมืองให้กับสกอตแลนด์ครับ เส้นทางที่คดเคี้ยวนั้นก็เปรียบเสมือนกับความสัมพันธ์ของรัฐสภาสกอตแลนด์แล้วก็อังกฤษ หรือแนวทางเส้นแบ่งพรมแดนของทั้งสองฝั่ง แล้วแต่การตีความครับ พวกเขาอยู่รวมกันในบ้านที่คดเคี้ยว คือการที่ในที่สุดแล้วทั้งอังกฤษแล้วก็สกอตแลนด์สามารถที่จะตกลงอยู่ร่วมกันได้ ถึงแม้ว่าเบื้องหลังของเขานั้นจะมีความเกลียดชังกันที่ยิ่งใหญ่ครับ แต่ก็อย่างที่บอกครับ เนื่องจากว่าบทเพลงนี้มันเป็นบทเพลงที่มีอายุเก่าแก่ยาวนานหลายร้อยปี มันจึงมีความเชื่อที่แตกต่างเกี่ยวกับชายที่มีร่างกายบิดเบี้ยวคดเคี้ยวในบทกลอนครับ ประวัติศาสตร์ที่น่ากลัวของเพลงนี้ได้กล่าวเอาไว้ว่า ถ้าคุณท่องบทกลอนนี้ออกมาดังๆ จะเป็นการเรียก Crooked Man ออกมา และเขา จะตามล่าคุณครับ
And rang the crooked bell, and thus his crooked soul spiraled into a crooked hell.
ที่มาของตำนานนี้ถูกเล่าเอาไว้ว่า ย้อนกลับไปในช่วงปี 1800 มีนักกวีคนหนึ่งครับ เขาเป็นคนที่ชื่นชอบในการศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานพื้นบ้าน เขาได้บังเอิญไปเจอกับเรื่องราวของชายที่มีร่างกายบิดเบี้ยวคนหนึ่งครับ ซึ่งเป็นตำนานที่ไปปรากฏอยู่ในหลาย ๆ พื้นที่แล้วก็ถูกแปลเป็นหลาย ๆ ภาษา เขาจึงได้ทำการรวบรวมข้อมูลครับ แล้วก็ทำการแปลมันออกมาเป็นภาษาอังกฤษ โดยให้ชื่อกับบทกลอนนี้ว่า The Crooked Man ครับ แล้วก็ด้วยความบังเอิญครับ บทกลอนนี้ได้กลายมาเป็นบทเพลงกล่อมเด็กที่เด็กหลาย ๆ คนเนี่ยท่องมันได้อย่างสนุกสนาน โดยที่พวกเด็ก ๆ ไม่รู้เลยว่า มันเป็นการปลดปล่อย The Crooked Man ออกมาสู่โลกของเราครับ
There was a crooked man. He walked a crooked mile.
นอกจากนี้เนี่ย The Crooked Man ในบทเพลงกล่อมเด็กของอังกฤษ ยังเชื่อมโยงไปสู่ SCP-783 เขามีชื่อว่า There was a Crooked Man ครับ เขาคือ SCP ที่ปรากฏตัวที่เมืองเทมบีเพื่อออกล่าเหยื่อซึ่งยังไม่ทราบแรงจูงใจในการออกล่า โดยที่เหยื่อของเขาจะถูก Crooked Man นั้นหักแขนหักขา จนกระดูกนั้นผิดรูปร่างครับ และหลังจากนั้นกระดูกจะสามารถเชื่อมต่อกันได้ แต่เหยื่อนั้นจะกลายเป็นคนที่มีร่างกายบิดเบี้ยว ไม่สามารถขยับเคลื่อนไหวร่างกายได้ หรือบางรายก็ต้องเคลื่อนไหวด้วยอาการบิดเบี้ยวเหมือนกับชื่อของ Crooked Man ครับ เพลงกล่อมเด็กบางเพลงนั้นมีเนื้อหาที่มืดมนโดยที่ไม่ต้องตีความเลยครับ ตัวอย่างเช่นเพลงกล่อมเด็กของประเทศจีนที่มีชื่อว่ากระต่าย10ตัว หรือถ้าให้ออกเสียงแบบภาษาจีนก็จะต้องออกเสียงว่าฉือจื้อทู่จือ ถ้าฟังเฉยๆเนี่ยก็อาจจะไม่รู้สึกถึงความแปลกประหลาดอะไรครับแต่ว่าถ้าแปลเนื้อหาของบทเพลงเนี่ยก็จะรู้ว่าเนื้อเพลงของมันนั้น dark สุดๆเลยครับ กระต่ายตัวใหญ่ป่วยดูกระต่ายตัวที่2กระต่ายตัวที่3ซื้อยากระต่ายตัวที่4ต้มกระต่ายตัวที่5ตายอย่างลึกลับกระต่ายตัวที่6แบกกระต่ายตัวที่7ขุดหลุมกระต่ายตัวที่8ฝังหลุมศพเล็กๆในป่ามืดมันคือซากศพอันเยือกเย็นของกระต่ายเสียงกรีดร้องโหยหวนดวงอาทิตย์ค่อยๆคลืบคลานออกมากระต่ายตัวที่9โศกเศร้าอยู่บนพื้นดินกระต่ายตัวที่10ถามว่าทำไมกระต่ายตัวที่9กล่าวว่ากระต่ายตัวที่5จะไม่มีวันกลับมาขุดหลุมฝังลึกอย่าปล่อยให้กระต่ายตัวที่5คลานออกมาอีก ขนลุกถ้าพูดถึงที่มาของเพลงนี้เนี่ยจากการค้นหาข้อมูลของนิกมันระบุเอาไว้ว่านานมาแล้วในปักกิ่งครับมันมีเพลงกล่อมเด็กที่มีชื่อว่าชายหัวล้าน10คนและมันก็คือต้นฉบับของเพลงกล่อมเด็กที่มีชื่อว่าเพลงกระต่าย10ตัวครับมีการร้องเพลงกล่อมเด็กนี้สืบทอดกันมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงหญิงชราต่างชาติคนหนึ่งซึ่งเธอฟังเพี้ยนจากคำว่าชายหัวล้านไปเป็นคำว่ากระต่ายซึ่งในภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาจีนมันอาจจะออกเสียงคล้ายคลึงกันครับหลังจากนั้นเพลงนี้ก็เลยกลายเป็นเพลงที่มีเนื้อร้องที่ผิดเพี้ยนกลายมาเป็นกระต่าย10ตัวเนื้อเพลงที่น่ากลัวแล้วก็สุดแสนจะมืดมนนี้ถูกตีความไปในหลายๆแง่มุมครับรวมไปถึงปมของการฆาตกรรมที่มีการถกเถียงกันว่าการต้มของกระต่ายตัวที่4อาจใช้ชิ้นส่วนจากร่างกายของกระต่ายตัวที่5มาเป็นยาครับและพอได้ยาที่ได้จากชิ้นส่วนของกระต่ายตัวที่5ก็นำยาที่ได้นั้นไปให้กับกระต่ายตัวที่1กินแต่ความสยองขวัญมันไม่ได้มีเพียงแค่นั้นครับเพราะถ้าหากว่าเราลองนับจำนวนคำของภาษาจีนที่เรียงอยู่ในประโยคแต่ละประโยคมันถูกจัดเรียงไว้อย่างน่าแปลกใจครับนั่นก็คือ5 4 5 4 5 4 5 4 10 9 4 แล้วก็ 8 ครับซึ่งถ้าออกเสียงเป็นภาษาจีนตามตัวเลขที่เรียงกันจะกลายเป็นประโยคที่น่าสยองขวัญที่บอกว่าฉันตาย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 ตายถ้าคุณตายครับพอฟังความหมายแล้วก็การตีความแบบนี้แล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้เราไม่สามารถฟังเพลงกระต่าย10ตัวในรูปแบบของเพลงที่น่ารักได้อีกต่อไปครับ ในขณะที่เด็กรุ่นใหม่อย่างพวกน้องๆเนี่ยหาความบันเทิงจากสมาร์ทโฟนเกมออนไลน์หรือว่าคอมพิวเตอร์แต่ถ้าหากว่าย้อนกลับไปในราวๆ 40-50 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเด็กๆส่วนมากเขาจะหาความบันเทิงจากการละเล่นพื้นบ้านหรือการละเล่นโบราณครับซึ่งส่วนมากจะมีบทเพลงประกอบที่สร้างความสนุกสนานแล้วก็ความครื้นเครงระหว่างเล่นตัวอย่างเช่น มอญซ่อนผ้าครับและเผื่อน้องๆจะไม่เคยเล่นเดี๋ยวพี่นิกจะอธิบายถึงวิธีการเล่นของมอญซ่อนผ้าให้ฟังก่อนนะครับการเล่นมอญซ่อนผ้านั้นผู้เล่นจะต้องจับกลุ่มกันแล้วก็นั่งเล่นเป็นวงกลมครับโดยที่มีอุปกรณ์ก็คือผ้าหนึ่งผืนผู้ที่เป็นมอญเนี่ยก็จะมีหน้าที่ถือผ้าแล้วก็เดินไปรอบๆวงครับในขณะที่คนที่นั่งเนี่ยก็จะร้องเพลงพร้อมๆกันโดยเนื้อร้องเนี่ยจะร้องว่ามอญซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไว้โน่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอเนื้อเพลงอาจแตกต่างกันไปบ้างตามพื้นที่นะครับผู้ที่เป็นมอญเนี่ยก็จะอาศัยทีเผลอครับวางผ้าไว้หลังคนที่นั่งครับแล้วก็จะวิ่งหนีส่วนคนที่นั่งเนี่ยก็จะคลำผ้าครับซึ่งถ้าหากว่าเจอผ้าอยู่ข้างหลังเนี่ยก็จะต้องวิ่งเอาผ้าไปตีคนที่เป็นมอญให้ทันก่อนที่เขาจะวิ่งมานั่งแทนที่ของตัวเองครับซึ่งถ้าหากว่าไม่ทันเนี่ยตัวเองก็จะกลายเป็นมอญคนต่อไปน่าสนุกใช่ไหมครับแต่เชื่อไหมครับว่าการละเล่นนี้มันมีนัยยะแล้วก็ความน่ากลัวน่าสยองขวัญซ่อนอยู่เบื้องหลังครับการละเล่นมอญซ่อนผ้านั้นถึงแม้ว่าจะมีชื่อของมอญเข้ามาอยู่ในเนื้อร้องแล้วก็บทเพลงแต่ที่จริงแล้วจากการค้นคว้าแล้วก็สืบค้นเนี่ยมันไม่ใช่การละเล่นของมอญเลยครับคาดว่าการละเล่นนี้น่าจะเป็นการละเล่นของคนไทยที่คิดค้นขึ้นมาด้วยความที่ว่าไทยแล้วก็มอญเนี่ยมีความคุ้นเคยแล้วก็ใกล้ชิดกันเป็นอย่างดีครับคนไทยจึงนำจุดนี้มาเย้าแหย่กันตามประสาเพื่อนฝูงเพราะคนมอญนั้นนอกจากจะซ่อนผ้าแล้วเขายังไม่เล่นตุ๊กตาเด็ดขาดครับความน่าสยองขวัญนั้นอยู่ตรงที่ความเชื่อของคนมอญที่มีข้อห้ามเกี่ยวกับการห้ามเล่นตุ๊กตาคนมอญเชื่อว่าในรูปปั้นหรือว่าตุ๊กตานั้นจะมีวิญญาณสิงอยู่ครับดังนั้นจึงห้ามจับห้ามเล่นแล้วก็ห้ามนำตุ๊กตาเข้ามาในบ้านอย่างเด็ดขาดมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งครับเป็นเรื่องเล่าจากเว็บพันทิปซึ่งผู้เล่านั้นอยู่ในครอบครัวที่มีคุณตาเป็นคนมอญแท้ๆทั้งตัวผู้เล่าแล้วก็น้องสาวเนี่ยต่างถูกห้ามไม่ให้เล่นตุ๊กตาตามความเชื่อของคนมอญครับแต่ด้วยความที่เขาเป็นเด็กเขาก็เลยแอบเล่นตุ๊กตาที่เป็นตุ๊กตาตัวเล็กๆอย่างพวกตุ๊กตาฮีโร่ไอ้มดแดงหรือว่าตุ๊กตาสัตว์ตัวเล็กๆครับแต่เรื่องเนี่ยดันมาเกิดกับน้องสาวของเขาที่แอบเล่นตุ๊กตากระดาษที่มันแต่งตัวได้ครับน้องสาวของเขาเนี่ยแอบเล่นตุ๊กตากระดาษแล้วก็ซ่อนมันไว้ในหนังสือเรียนเย็นวันหนึ่งครับในขณะที่น้าไปรับน้องสาวมาจากโรงเรียนคุณตาที่อยู่ที่บ้านเนี่ยก็เริ่มได้กลิ่นเหม็นสาบซึ่งมันเป็นกลิ่นเหม็นเหมือนซากศพแต่เป็นที่น่าแปลกครับเพราะว่าคนอื่นในบ้านกลับไม่มีใครได้กลิ่นเหม็นกลิ่นนี้ครับคุณตาได้กลิ่นเหม็นนี้จนทนไม่ไหวครับเพราะว่าเรียกได้ว่าเหม็นจนกระทั่งปวดศีรษะแล้วก็หาสาเหตุไม่ได้คุณตาเนี่ยจึงได้ถามกับหลานๆว่ามีใครได้นำตุ๊กตาเข้ามาในบ้านหรือเปล่าพอคุณตาทราบว่าเป็นน้องสาวที่นำตุ๊กตาเข้ามาเล่นเนี่ยก็โมโหมากครับคุณตาก็เลยบอกให้น้องสาวเนี่ยนำตุ๊กตาไปทิ้งหลังจากนั้นเรื่องราวนี้ก็เลยเงียบไปครับนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีประเพณีที่เกี่ยวกับผีมอญที่เชื่อกันว่าลูกชายมอญคนแรกจะมีผีมอญ ตามมาอยู่ด้วยครับ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของ3บทเพลงเด็กที่มีเบื้องหลังที่น่าสยองขวัญแล้วก็น่าขนลุกซ่อนอยู่ครับถ้าหากว่าน้องๆแล้วก็เพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กับคลิปนี้นะครับส่วน3เพลงที่นิกเล่ามานี้น้องๆคิดว่าเพลงไหนน่ากลัวที่สุดก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ด้านล่างนะครับเพราะว่านิกยังคงยืนยันคำเดิมว่านิกอ่านทุกคอมเมนต์ครับ3บทเพลงที่เล่ามานี้นิกก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆแล้วก็น้องๆนะครับและสำหรับคลิปถัดไปยังคงรับปากแล้วก็สัญญาว่าจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญแบบนี้มาเล่าให้กับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆฟังเหมือนเดิมครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องหมดเวลาลงเพียงเท่านี้ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมตั้งแต่ต้นคลิปมาจนจบคลิปเจอกันใหม่คลิปถัดไปครับผมสวัสดีครับ